แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ความเชื่อของเราไม่ใช่เป็นความเชื่อในเชิงของการสร้างสรรค์ชีวิตเรา ความเชื่อนั้นก็จะพาเราไปอีกขั้วหนึ่งของชีวิตเรา ให้ทุกคนนึกถึงภาพ เวลาที่เราเรียนค่ะ แล้วเรามีการสอบค่ะ แล้วเราไม่ผ่านการสอบนั้น หรือเราทำข้อสอบผิดพลาด หลายๆครั้งค่ะ พอเราไม่ผ่านบททดสอบ เราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเราเอง เราจะรู้สึกว่าเราไม่เก่ง เราจะรู้สึกว่าเราไม่คู่ควร เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า แต่แท้จริงแล้วค่ะ การสอบที่ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน หรือการสอบที่วัดว่าเก่งหรือไม่เก่ง ไม่สามารถวัดได้ค่ะ ว่าสิ่งนั้นสามารถเป็นการสร้างสรรค์ชีวิตของเรา เพราะแต่ละคนค่ะ มีความสามารถของแต่ละคนที่แตกต่างกัน การที่เราทำบททดสอบใดก็ตามแล้วเราไม่ผ่าน นั่นไม่ได้หมายความว่าลดทอนคุณค่าของเราไป ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ ชีวิตเป็นดั่งโอกาสต่างหาก แค่เราเปลี่ยนมุมมองทุกคนแล้วก็เปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่ จากคำว่าบททดสอบมาเป็นคำว่าโอกาส มันจะรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นมาก จิตใจมันจะเปิดค่ะ ในการที่จะรับทุกๆเหตุการณ์ รับทุกสถานการณ์ รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิต เพราะนั่นคือโอกาสของเรา เมื่อเราเปิดโอกาสให้กับตัวเราเอง เราคิดว่าสิ่งนั้นคือโอกาสทุกคน จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการมองโลก ในการมองผู้คน ในการมองสถานการณ์ มองเหตุการณ์ ในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวทั้งหมด มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะ ถ้าเรามองว่าเหตุการณ์ที่มีอยู่ตอนนี้บนโลกของเรา คือโอกาส ในการที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา คือโอกาสในการที่เราต้องรู้ว่าเราต้องคิดแบบใหม่ เราต้องลงมือทำแบบใหม่ เราต้องส่งคลื่นพลังงานแบบใหม่ลงไป เราจะมีแต่คำว่าสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นเท่านั้นทุกคน แต่หากวันนี้เรามองสถานการณ์ว่ามันคือบททดสอบ มองว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้าเราผ่านไปไม่ได้ คือการที่เราไม่เก่ง ถ้าเราผ่านไปไม่ได้ชีวิตเราจะแย่ลงชีวิตเราจะล้มเหลวลง แต่ถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่ เป็นมุมสร้างสรรค์ว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราคือโอกาส เราจะมองหาโอกาสให้กับชีวิตเราค่ะ วันนี้ค่ะที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารผ่านมาในหนังสือ Conversation with God ก็คือว่า ความเชื่อที่จะสร้างพลังสร้างสรรค์ให้กับชีวิตเรา คือการที่เราทุกคนต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าความท้าทายผู้คนเหตุการณ์ ที่เราเคยคิดว่าสิ่งนั้นมาทำร้ายเรา ให้เราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความเชื่อใหม่ว่าสิ่งนั้นคือโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตของเราต่างหาก แล้วจะทำให้ทุกๆวันในการดำเนินชีวิตของเราค่ะ จะเป็นทุกๆวันที่เราคว้าโอกาสเข้ามาในชีวิต เพื่อให้เราเติบโต เพื่อให้เราขยายศักยภาพ ดังนั้นค่ะวันนี้คุณจงขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดี เพราะนั่นคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทั้งหมด โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ